สวัสดีค่ะ วันนี้เกษตรโมเดลจากสำนักงานเกษตรอำเภอพรหมพิราม จะพาทุกท่านมาเรียนรู้วิธีขยายพันธุ์กล้วย โดยวิธีการผ่าหน่อและการปลูกกล้วยค่ะ นอกจากเกษตรโมเดลแล้วเรายังมีทีมงานเพื่อนๆจากสำนักงานเกษตรอำเภอพรหมพิราม มาร่วมในการสาธิตในครั้งนี้ด้วยค่ะ งั้นเราไปพบกับพวกเขากันเลยค่ะ ก็เกษตรป่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็เกษตรติ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ
ในวันนี้นะคะก็มีเกษตรกรนะคะที่จะมาสาธิตกับเราในวันนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็คือผู้ใหญ่วิเชียรถึงเนียมนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะวิธีการเลือกหน่อที่จะนำไปขยายอะค่ะ จะต้องมีลักษณะยังไงอะคะ
ครับ เราก็เลือกลักษณะที่หน่อที่มันอวบ หน่อที่สมบูรณ์นะครับ คือมันกล้วยหนึ่งกอมันจะมีหน่อเยอะมากบางที 4-5 หน่อ เราก็เลือกเอาที่หน่อที่มันสมบูรณ์ที่สุด
อ่า
ไอ้ไหนที่มันไม่ค่อยสมบูรณ์ต้นเล็กเราตัดทิ้ง
ค่ะ
ครับตัดทิ้งแล้วเอาแต่ที่หน่อที่สมบูรณ์ สู้ต้นประมาณนี้ได้ครับ สวัสดีครับ ครับขณะนี้เราก็ได้หน่อกล้วยที่พร้อมจะนำไปปลูกแล้วนะครับ การเตรียมหลุมก็เราก็ขุด กว้าง 30 ลึก 30 30 คูณ 30
ค่ะแล้วทำยังไงต่อคะ
แล้ว พอเราขุด ได้ที่แล้วนะ
ค่ะ
ขนาด 30 คูณ 30 ลึก 30 แล้วก็ เราก็จะเอาปูนขาว รองก้นหลุมนิดนึง ลง
ค่ะ
แล้วก็จะเอา อันนี้ ขี้ควายตากแห้ง ผสมกับดินแล้วก็ คลุกเคล้ากันให้ เข้ากันแล้วเราก็ เสียบไปปลูก
ใช้ปริมาณเยอะไหมคะ
อะไรนะ
ใช้ปริมาณเยอะไหมคะ
อ๋อ
ปูนขาวกับขี้วัวค่ะ
ไม่เยอะเท่าไหร่ ขนาดนี้ นี่เอาขี้ควายตากแห้งใส่ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ
แล้วปูนขาวนี้เอาใส่ไปทำไมล่ะคะ
ปูนขาว กัน เป็นพวกเชื้อราโรคเชื้อรา
อืมค่ะ
จะเกิด กับหน่อกล้วยของเราที่จะปลูก ครับหลังจากที่เราเตรียม หลุม แล้วก็ผสมดินคลุกเคล้า ปูนขาวแล้วก็ ขี้ควายตากแห้งแล้วนะครับวิธีการปลูก หน่อกล้วยนะครับ ตอนนี้เป็นแผลที่แยกมาจากต้นแม่เขานะครับ อันนี้ เวลาเราปลูกนะครับ ถ้าเราหันแผลไปทางไหนนะครับ กล้วยนะครับเขาเวลาเขาออกเครือนะครับ มันก็จะออกตามแผลนี่นะครับที่เรา แยกมาจากต้นแม่นะครับ อันนี้ผมจะให้ เวลาเขาออกเครือมา ทางเดินนี่นะครับ ผมก็จะปลูกแล้วหันแผลไปทางนี้นะครับ ครับแล้วก็จะเริ่มการปลูกกันนะครับ เอาดินกลบนะครับกลบให้เต็มหลุมนะครับ แล้วก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยว พอปลูกเสร็จแล้วผมก็จะเอาฟางนะครับฟางคลุม ตามคลุมโคนต้นนะครับฟางแห้งคลุมโคนต้น แล้วก็คอยรดน้ำนะครับให้จนกว่าเขาจะ ติดนะครับ ฟางคลุมนะครับเพื่อการรดน้ำเพื่อความชุ่มชื้นของดินนะครับนานๆนะครับได้นานได้หลายวันครับ ครับเดี๋ยว ครับต่อไปเราก็ รดน้ำให้ชุ่มนะครับ ครับ เท่านี้ก็เสร็จสิ้น แล้วนะครับ วิธีการปลูกกล้วยนะครับ ปลูกง่ายๆนะครับสำหรับ เกษตรกรที่ อยากจะปลูกนะครับ อย่างเท่านี้ เราก็มีกล้วยกินแล้วครับ
ต่อไปจะเป็นวิธีการขยายพันธุ์กล้วย โดยวิธีการผ่าหน่อนะคะ โดยจะให้เกษตรป่านและเกษตรติ่งเป็นผู้สาธิตค่ะ
ค่ะในส่วนของการขยายพันธุ์หน่อกล้วยโดยวิธีการผ่าหน่อนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นวิธีการที่ง่ายนะคะ แล้วก็ สามารถที่จะทำได้นะคะ เกษตรกรทั่วไปสามารถทำได้นะคะ แล้วก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ในส่วนของข้อดีของการ ขยายพันธุ์โดยการผ่าหน่อเนี่ยนะคะ จะสามารถที่จะคัดหน่อที่มีความสมบูรณ์นะคะ ปราศจากโรคนะคะ รวมถึง โรคและแมลงตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะให้ผลผลิตได้มากนะคะ และปลอดโรคด้วยนะคะ ในส่วนนี้ค่ะ
วิธีการขยายพันธุ์กล้วยนะคะ โดยวิธีการผ่าหน่อนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะคัดเลือกเหง้านะคะ หรือว่าหน่อกล้วยนะคะ อายุประมาณ 3-4 เดือนนะคะ ที่ปราศจากโรคนะคะนำมาทำความสะอาดนะคะ โดยการตัดรากที่เจริญออกนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำนะคะ ก็จะมีมีดเขียง น้ำยาไตรโคเดอร์มานะคะ ดินปลูกแล้วก็ถุงดำนะคะค่ะ วิธีการทำนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเหง้าที่เราเลือกมานะคะ เราก็จะทำการ ดูตำแหน่งของตานะคะดูตำแหน่งของตา จากนั้นเราจะใช้มีดนะคะ ผ่าตัวเหง้านะคะ ออกมาให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ โดยให้บริเวณตานะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ จากนั้นเราจะนำชิ้นนะคะ ไปแช่ในน้ำยาไตรโคเดอร์มานะคะ เพื่อกำจัด เชื้อรานะคะ โดยแช่เป็นระยะเวลา 30 นาทีนะคะ เมื่อเราแช่ครบแล้วนะคะ เราจะนำ ขึ้นมานะคะ จากนั้นนำไปวางบน ถุงดำนะคะ ที่เราใส่ดินปลูกแล้วนะคะ แล้วก็จะนำไปนะคะ โดยคว่ำลงนะคะ คว่ำชิ้นลง
ดู
ให้บริเวณตานะคะหงายขึ้นอย่างนี้นะคะ
ไม่เห็น ค่ะ
กลบดินนะคะ ให้ท่วมนะคะ จากนั้นนะคะรดน้ำเช้าเย็นนะคะ ก็ จะใช้เวลาประมาณ1 เดือนนะคะ เราก็จะได้หน่อกล้วยนะคะต้นกล้วยต้นใหม่เอาไปปลูกลงดินได้ค่ะ
จะเห็นได้ว่าการขยายพันธุ์กล้วยโดยวิธีการผ่าหน่อไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทุกท่านสามารถนำไปประยุกต์ปรับใช้กันได้เลยนะคะ หากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดพิษณุโลก หรือสำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านท่านได้ทุกที่เลยค่ะสำหรับวันนี้พวกเราชาวเกษตรอำเภอพรหมพิรามขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ